ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ การจัดตั้งรัฐบาล คือการเจรจาต่อรอง นะครับเรื่องการทำ MOU เอานโยบายเป็นที่ตั้ง
อืม
เอาไว้พูดได้ แต่เอาไว้ทำไม่ได้
ใช่
การเมืองเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ศิลปะของคนที่เป็นผู้จัดการรัฐบาล
อืม
คือต้องมีได้มีเสีย ได้อย่างก็ต้องเสียหลายอย่าง
ใช่
มันไม่ใช่ได้อย่างเสียอย่างนะ
เออ
การเมืองเนี่ย จะต้องเดิมพันว่าได้อย่างก็ต้องแลกกับหลายๆอย่างที่เสียไป เพราะฉะนั้นในยกแรกเนี่ยนะครับของการประกาศ ของคนที่ได้เสียงลำดับที่หนึ่งเนี่ย คือพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเสียงจาก 81 เอาตัวเลขเต็มเลยนะครับก่อนเป็นปัญหาเนี่ย มา 152 พรรคเพื่อไทยเนี่ยจาก 137 มาได้ 141 ความจริงก็มากกว่าเดิม 4 เสียง
อืม
แต่ว่าสถานการณ์มันแตกต่างกันไป
ใช่ใช่
เพราะว่าครั้งที่พรรคเพื่อไทยปี 62 เนี่ย ไม่ได้ส่งเนี่ยนะครับประมาณ100 เขต
อืม
เศษๆเนี่ยนะครับ ในขณะนั้นเรามีผู้แทนเขตเนี่ย350 เขต แต่ว่า เขาหลีกให้กับพรรคไทยรักษาชาติประมาณ100
ใช่
เขต
อืม
แต่ครั้งนี้นี่นะครับ ระบบเขตเพิ่มมาเป็น400และส่งเต็ม เคยชนะเนี่ยนะครับ137 เขต จากที่ส่งประมาณ250 เขต เหลือ112 เขต พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับจาก31 เขตนะครับก็ได้มา113 เขต เห็นวิวัฒนาการภูมิใจไทยก็ได้เพิ่ม และก็พรรคการเมืองเนี่ยนะครับที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงครั้งนี้ก็2พรรคเหมือนเดิม
อืม
คือพรรคประชาธิปัตย์และก็พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขทางการเมืองยกแรกเนี่ย นี่ยังไม่นับว่าหลังจากนี้กกต.เนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวแปรที่สำคัญ
ใช่ใช่
เพราะมีหลากหลายเรื่องราว เช่นบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
อืม
ไม่สามารถส่งได้ทันปรากฏการณ์ที่เขต3ฉะเชิงเทรา นะครับและก็ตีเป็นบัตรเสียหมด
อืม
เพราะมาไม่ทัน หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับมันได้สะสมกันมา ตั้งแต่การเลือกตั้งล่วงหน้าจนกระทั่งการเลือกตั้งจริงเมื่อวานนี้ แต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือว่า เรื่องข้อร้องเรียน นะครับมันเป็นสิ่งที่ตัวเลขที่ว่าคือข้อร้องเรียนเดิม นะก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
อืม
หลังจากการเลือกตั้งเราไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มกี่ข้
ยังไม่รู้เพิ่มอีกเท่าไหร่
อร้องเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวแปรทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย แน่นอนที่สุดนะครับมันเป็นหมากบังคับ ว่าพรรคในซีกฝากฝั่งประชาธิปไตยหรือจะเรียกเสรีนิยมก็ตามเนี่ย เขาไม่มีทางที่จะแสดงตัวเป็นอื่น
ใช่
ในยกแรกนะ
ใช่
คือหมายความว่าอย่างไรก็ต้องไปร่วมกับพรรคก้าวไกล
อืม
แต่ก็มาก็เห็นกันอยู่แล้วว่า ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้
ใช่
เพราะสวเนี่ยเขาจะยืนขาตาย
ใช่
ไม่หือไม่อือนะครับไม่เลือกใครสักคน
อืม
นะครับ เลือกทั้งสองคนก็ไม่ได้แต่หมายความว่าไม่เลือกใครสักคนเลย ไม่เพราะฉะนั้นพอเขายืนขาแข็งเนี่ย309ก็ ดำรงความมุ่งหมาย191ก็ยืนขาตายเหมือนกัน เห็นไหมครับว่านี่คือเดดล็อกทางการเมือง ยกแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าจับตาดูหลังจากนี้ไปก็คือว่า คุณพิธาเนี่ยนะครับคำว่า MOU อาจจะหมายถึงว่าเป็นข้อตกลงว่า อย่าทิ้งกันนะ คือหมายความว่า เมื่อรวมตัวกันได้309เนี่ย
อืม
ถ้ามีพรรคแหกไป
อืม
นะครับคือแหกและมีผลพรรคเดียว
ใช่
นะครับคือพรรคเพื่อไทย ซึ่งณขณะนี้เนี่ยนะครับ บริบทอย่างไร เขาจะอยู่บริบทที่แหกไม่ได้ นะครับคะแนนซึ่ง ผิดเป้าหมายไปเยอะมาก ปราศัยหาเสียงนัดสุดท้ายเนี่ย คุณหมอชลน่านก็ลดจาก310 มาเป็น 286 คะแนนที่ได้รับนะครับไม่ถึงครึ่ง
ใช่
อืม
ที่ได้ประกาศ
อืม
อยู่ในสภาพหูอื้อกันทั้งนั้น เพราะว่าหลากหลายเขตเนี่ย เขาไม่คิดว่าเขาจะแพ้ไม่ว่าเหนือบน หรือว่าภาคอีสาน
อืม อีสาน
ในเขตพื้นที่ ที่เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญ
อืม
ก็ถูกตีแตกหมด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ309เป็นตัวเลขรวม นะครับในภายใต้310ที่คาดการอยู่เดิม และก็ปรากฏว่ามันกระจาย และกระจายไปส่วนใหญ่ให้กับพรรคก้าวไกล ปัญหาที่ต้องติดตามต่อไปก็คือว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับกกต.จะทำอะไร
อืม
ซึ่งมีหลากหลายเรื่องราว นะครับของคำร้องต่างๆนี่ก็จะเป็นจุดพลิกผัน
อืม
และก็จะกลายเป็นปัญหา เพราะณขณะนี้เนี่ยนะครับ อารมณ์ของประชาชน ก็มีความรู้สึกว่าชนะกันไปแล้ว
เออ
อืม
เห็นโฉมหน้ารัฐบาลแล้วแต่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
อืม
60 ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่
นี่หมายถึงว่ามันเป็นด่านแรกเท่านั้นเอง และต้องเจอด่านใหญ่ในช่วง2 เดือนนี้ อย่างมีนัยยะสำคัญ นั่นหมายความว่า ในช่วง2 เดือนนี้เรายังไม่รู้ว่าการแจกใบแดงใบเหลืองใบดำ อย่างไร หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องคุณสมบัติ นะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าวดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่ว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมา หรือเรื่องการยุบพรรค ดูเหมือนว่าทุกคนเงียบไม่ให้ความสนใจกันไปแล้ว ทั้งที่เรื่องค้างคา เรื่องเหล่านี้เป็นจุดหักเหทางการเมืองทั้งสิ้น นะครับนอกจากเสียงที่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้ว คือหมายความว่าถ้าแม้ว่ากกต.ไม่ลงมือใดๆเนี่ย309แม้ว่าเป็นเสียงข้างมากเนี่ยนะครับ เกิน2 ใน 5แล้วเกิน3 ใน 5แล้วเนี่ยนะครับ ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ยืนอย่างนี้ พลเอกประยุทธ์ก็ นั่งมึนอยู่ในทำเนียบต่อก็คือหมายความว่าก็นั่งรักษาการต่อไป เพราะตัวเลขมันขยับไม่ได้ แต่ว่าทางการเมืองมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย นอกสภาเนี่ยเสียงก็จะต้องดัง
อืม
มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถามว่า นะครับ ฝ่ายความมั่นคงทั้งหลายเนี่ย เขาก็เห็นแต่ละเรื่องราวกันมา เราเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความเข้าใจว่าหลายเรื่องเขาจะไม่กล้าลงมือเนี่ย ในขณะที่เราชุมนุมเนี่ยเรายังไม่รอดเลย นะครับในขณะที่คิดว่า พวกนี้ไม่กล้าหรอก
เออ
ในสถานการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ย และสุดท้ายก็คาดการณ์กันผิด เพราะว่าข้างหลังเราไม่รู้ว่าใครไปเจรจาอะไรกับใคร
ใช่ ใช่
คือณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าพรรคซีกฝากฝั่งประชาธิปไตย นะครับปฏิญาณตนผมบอกคุณพิธาไว้ก่อน ซึ่งเขาเป็นคนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ต้องลากจับเป็นสาบานตนกันก่อนนะ ว่าใครเนี่ยนะครับใครแยกไปเนี่ยขอให้มีอันเป็นไป <laughs> อย่างที่ผมบอกว่าแม้ว่ากกต.ไม่ลงมือสวยืนเฉย ซีกรัฐบาลเดิม
เฉย
เฉย
เออ
ซีกเนี่ยนะครับ ผู้ชนะเนี่ยปัจจุบันเนี่ย 309 มาเต็ม
มาเต็มแล้วนะ เออ 309นี่มาเต็มแล้ว
มาเต็ม นี่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
นะครับ เพราะต้องใช้เสียง375บวก1คือ376เป็นอย่างน้อย นี่ก็เห็นไหมหมากมันตันเลยที่เราวิเคราะห์กันมายาวนานว่า แม้ว่าผลลัพธ์จะชนะเนี่ยแต่ชนะไม่ถึง376เนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ความรู้สึกประชาชนผลการเลือกตั้ง ใช่ตามที่ทุกคนมีความรู้สึก แต่กติกาเนี่ย นะครับ กติกาที่เราพยายามพร่ำพูดว่าต้องตกลงกันก่อนเนี่ย ไอ้นี่แหละ มันทำให้มันเดินต่อไปไม่ได้ และนี่แหละนี่นำไปสู่ความขัดแย้ง และถ้ากกต.ไปลงดาบ
อืม
ว่าตามคำร้องเนี่ยนี่จะเละตุ้มเป๊ะหนักเข้าไปอีก
ใช่
หรือว่ามีข้อพิสูจน์อื่นใด กกต.เกิดสำนึกขึ้นมาอีกก็เป็นปัญหาใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่
ระยะเวลาของการรับรองการเลือกตั้งนี่นะครับ ในช่วง2 เดือนนี้ มันมีจุดหักเหทางการเมือง วันนี้แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ไม่มีใครกล้าแสดงตนเป็นอื่น ต้องแสดงกันตามบท บทก็คือว่าจะต้องสนับสนุนพิธาในซีกนี้ ในใจคิดอะไรไม่รู้ นะครับถ้าในใจคิดสำเร็จแล้วเนี่ยก็คงให้คำตอบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าถ้าพูดเป็นอื่นในวันรุ่งขึ้น โลกติเตียน คือหมายความว่า มันจะยิ่งหายหนักเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะเดินไปให้สุดทาง และผมเองก็ไม่อยากเห็นที่ทางแยก เพราะฉะนั้น MOU นะครับให้ไปทำที่โบสถ์วัดไหนก็ได้ถ้าพิธา นะที่มากกว่าข้อตกลงเรื่องการต่อรอง มันไม่มีอยู่จริงนะครับในทางการเมืองแต่พูดได้ นะครับแล้วก็หลังฉากก็บอกมานั่งว่ากันหน้าฉากก็ทำคอคนขึงขังกันไปแต่ถ้าหน้าฉากหลังฉากเหมือนกัน ไอ้นี่นั่งรอได้เลย พอถึงทางแยก เดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาอีก อย่างที่ผมบอกว่า มันมีข้อร้องเรียน และเข้าไปในแดนทั้งเรื่องคุณสมบัติเรื่องคดียุบพรรค นี่ไม่นับใบแดงเหลืองส้ม ที่จะมีการแจก และขณะเดียวกันนั้นนะครับณขณะนี้ดูเหมือนว่า มันผลการเลือกตั้งมันเป็นเช่นนั้น เราเองเคยผ่านการเลือกตั้งเนี่ย ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้ครบทุกคนเลยนะ ได้100 คนก็เคยมาแล้ว เขตเกือบชนะเกือบหมดเพราะ
โอ้
พรรคอีกซีกหนึ่งเขาบอยคอตการเลือกตั้ง แต่ว่าไม่สามารถ นะครับคือชนะนี่เกิน377ที่เพื่อไทยคือทำสถิติไอ้นั่นครั้งที่รับรองไอ้ครั้งที่ไม่รับรอง2ครั้งมัน400เกินทั้งนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้คือผมเองไม่อยากจะวาด จนกระทั่งคนเกิดความหวาด
อืม
แต่ให้เชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ง่ายตามที่เห็น
อืม
จะต้องเจอกับดัก1 2 3 4 5 6เตรียมรับมือนะครับแล้วก็เตรียมเผชิญเรื่องราวต่างๆดูเหมือนง่ายดูเหมือนชนะแล้วแต่ว่าสายตาคนการเมืองอย่างผม ชนะแต่ยังไม่ชนะ
อืม
แพ้ก็แต่ยังไม่แพ้นะ
อืม
และนี่นะครับ สูตรสมการอื่นๆที่มีคนนักวิชาการคิด
อืม
ว่าย้ายแล้วก็ไปจับมือกับบิ๊กป้อม
อืม
นะครับเอาบิ๊กป้อมเป็นนายก
อืม
แล้วก็ตามด้วย option สว
อืม
เอาเสียงเกินสภาผู้แทนราษฎรเพียงเล็กน้อย
อืม
ซึ่งเขาก็มีการฉายตัวเลข ก็คิดได้
เออก็คิดได้นะ
นะครับคิดได้ก็เป็น question mark เอาไว้
อืม
นะครับ เพราะนี่นะครับในทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
อืม
ยากกว่านี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดมากกว่านี้
เออ
ก็เคยเกิดขึ้นมาทั้งสิ้นแล้ว ในการเมืองไทย เพราะฉะนั้นนี่นะครับอยากจะรู้การเมืองไทยเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ให้ดูประวัติศาสตร์มา
ใช่
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไอ้ที่เราเจออยู่ณปัจจุบันนี้เห็นปัจจุบันมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย
ใช่
นะครับมัน พลิกภายใต้ ช่วงพริบตาเดียวก็การเมืองก็พลิกกันไปได้ ผมจึงสรุปกันณวันนี้ก็คือว่า นะครับเราตัวเลขสุดท้ายคงไม่ต่างไปจากนี้มากแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ขาดอีกจุด80ทางการเมือง
อืม
และก็เห็นได้แรงอย่างชัดเจนว่า อารมณ์ของประชาชน อันเป็นผลเรื่องจุดยืนทางการเมือง เป็นผลจากการดีเบตเป็นผลจากการดำรงความมุ่งหมาย นะครับไม่วอกแวก ในตลอดของการหาเสียงนั้น นะครับความชัดเจน
อืม
อืม
เรื่องนโยบายประชานิยมทั้งหลายแทบจะหายไปสิ้นในโค้งสุดท้าย
ใช่
คนไม่ได้สนใจว่าใครให้อะไร
ใช
อืม่
แต่เป็นเรื่องจุดยืนทางการเมือง
อืม
กลายเป็นจุดชี้ขาด นะครับบางคนจะมาชี้แจงตอนหลังความเชื่อมันไปไกลแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับความเชื่อที่ว่าเขาไม่เชื่อไปไกล
อืม
อืม
แม้ว่าครั้งหลัง คิดจะพูดจริงแต่ว่าความเชื่อมันหายไป
อือฮึ
มันกลายเป็นส่วนที่สำคัญทำให้ในบางพื้นที่ ซึ่งเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ที่ว่านักต่อสู้มีความแข็งแรงเนี่ย มักจะได้รับการมองข้ามว่า เขาไม่มีแนวความคิด
อืม
แต่ว่าเขาลืมคิดไปว่าคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้และเข้าไปแลกชีวิตทั้งหลายในแต่ละพื้นที่ที่มีนัยยะสำคัญ ถ้าเขาไม่มีชีวิตเขาไม่กล้าเอาชีวิตขึ้นมาแลกหรอก
ใช่
เพราะเขามีความคิดนะ และความคิดของเขานี่เขาทำให้เห็นเลย
อืม
ในจุดที่สำคัญทั้งสิ้นนะไม่ว่าเหนือตอนบน
ใช่
อืม
นะครับ
ใช่
เรียงกันมาเลยเชียงรายเชียงใหม่
อืม
ลำพูนลำปางเนี่ยนะ
อืม
อืม
หรือว่าอีสานอย่างอุดรธานี
อืม
หรือแม้ขอนแก่น
ค่ะ
นะครับ และมีจังหวัดอื่นๆเป็นองค์ประกอบอีก
อือฮึ
แม้กระทั่งกรุงเทพและปริมณฑลดูแรงเวียง
ใช่
โอ้แลนด์สไลด์เลยอะ
ใช่
คือความจริงเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนื้อหามันไม่มีอะไรจริงนะ
อืม
มันเป็นเรื่องความเชื่อจริงๆมันเป็นเรื่องของการนะครับพูดกี่ทีก็พูดอย่างนั้น
ใช่ อืม
อืม
คือจุดยืนเนี่ยคือหมายความว่า ส้นตีนไม่เปลี่ยนนะ
เออ
ยืนยังไงก็ยืนอย่างนั้น
อืม
ยืนยังไงก็ยืนอย่างนั้น จะเอาใครมาพูดก็ยืนอย่างนั้นยืนอย่างนั้น
อืม
ความจริงไม่ได้มีมันไม่ได้แข่งเรื่องนโยบายกี่ร้อยนโยบายอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่เกี่ยวเลยในโค้งสุดท้าย มันเป็นเรื่องจุดยืนทางการเมืองโดยเฉพาะเลย